นะครับคุณออนิดายังคงอยู่ใกล้ๆนะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณสุภเชษฐ์พิริยภูลกรรมการบริหารบริษัทพิริยภูลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับ และก็พร้อมลูกชายนะครับขึ้นมอบช่อ Choco Mucho ไม่แซ่แต่อร่อยให้กับทาง พี่ไฮพี่เซนนะครับเปเปอร์เพลนอ่ะให้พี่เซนนะครับอ่ามองกล้องคุณพ่อหน่อยนะ และ ลำดับต่อไปนะครับทุกท่านยังคงอยู่บนเวทีนะครับขอเรียนเชิญอีกสองท่านนะครับจากทาง Big C Super Center ครับคุณวีรชาติคำกลัดครับผู้บริการอาวุโสฝ่ายจัดซื้อสินค้าบริโภคนะครับและคุณพงษ์พนิษฐ์บุญเกิดครับผู้จัดการสาขาสะพานควายครับ หนึ่งช็อตในช่วงนี้นะครับกล้องตรงกลางที่ยืนอยู่นะครับเสื้อดำครับ ทุกท่านยังคงอยู่ขอเรียนเชิญน้องพลอยชมพู ขึ้นมาถ่ายรูปด้วย อ่า เอาแหละนะครับกล้องตรงกลางนะครับน้องพลอยเสื้อดำที่ยืนอยู่นะครับ โอเค กล้องเรียบร้อยนะครับยังไงขอขอบพระคุณนะครับผู้บริหารทุกท่านอีกครั้งหนึ่งและน้องพลอยชมพูครับส่วนพี่ไฮพี่เซนบนเปเพลนยังคงอยู่นะฮะขอเสียงปรบมือกับคุณออนิดาวิมลวัฒนาพันธ์นะครับคุณสุภเชษฐ์พิริยภูลนะครับพร้อมด้วยลูกชายนะครับคุณวีรชาติคำกลัดนะครับคุณพงษ์พนิษฐ์และน้องพลอยชมพู และก็ต่อไปจะเป็นผู้โชคดีนะครับที่ร่วมสนุกได้ถ่ายรูปกับพี่ไฮพี่เซนครับเชิญเลย มีมีมีใช่ไหมใช่ไหมใช่สิต้อง โอเค นะครับโอ้โหมีทั้งเด็กน้อยเด็กโตกล้องไหนเป็นกล้องหลักกล้องหลักคือกล้องที่อยู่ตรงกลางนะครับคุณแม่จ๋าเด็กๆจ๋าพี่ชายเสื้อสีดำนะ อ้าวมองยิ้มแย้มด้วย หนึ่งสองเรียบร้อยแล้วเหรอ โอเค นะครับขอบคุณผู้โชคดีครับหัวใจครับไม่ต้องพูดอธิบายอะไรมากภาพที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยเป็นพลังของทุกๆคนนะครับที่มาร่วมแสดงความสนุกสนานกัน enjoy กันอย่างเต็มที่นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะบอกว่าครั้งต่อไป Choco Mucho Dreamland จะไปจัดที่ไหนอยู่รอฟังแป๊บหนึ่งนะครับช่วงนี้ขอขอบพระคุณนะครับผู้บริหารนะครับคุณสุภเชษฐ์พิริยภูลนะครับกรรมการบริหารบริษัทพิริยภูลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับแล้วก็ผู้บริหารใจดีทุกท่านนะครับจากทาง Big C Super Center สะพานควายแห่งนี้ขอบคุณศิลปินของเราเปเปอร์เพลนนะครับขอบคุณน้องพลอยชมพูน้องเบลวลิศลาเอาปากกามาวงแล้วก็วัยรุ่นวงพลาวด้วยนะครับที่เปิดงานในวันนี้นะครับสำหรับกิจกรรม Choco Mucho Dreamland แล้วก็พี่ๆเปเปอร์เพลนนะครับจะไปเจอกับทุกๆคนนะครับในอีกครั้งหนึ่งครั้งต่อไปวันที่จดนะ จดนะ ยี่สิบห้า สิงหาคม เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยสายตาจับจ้องอยู่กับพี่ไฮพี่เซน แต่อย่าลืมฟังสนุกเกอร์นิดนึงนะ รักจริงชอบจริง ไปเจอกันอีกครั้งได้นะครับ ที่ เซ็นทรัลปิ่นเกล้าบริเวณชั้นหนึ่งลานกิจกรรมหน้า